สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับนีค่ะ
ครับผมโบ๊ทครับจากทีมเทรนเนอร์ของ Pinn Shop ครับผม
ในรายการโหนกระสวยนะคะ กับเรื่องราวของจักรเย็บและจักรปักค่ะ
ครับผมพบกันทุกวันเสาร์นะฮะเวลาบ่ายสองนะฮะเชิญมา upskill และสร้างรายได้ด้วยกันเลยนะครับผม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยค่ะ
ครับผม
สนใจจักรเย็บจักรปัก เชิญมาทดลองใช้ก่อนตัดสินใจซื้อ ที่ Pinn Shop ทุกสาขาทั่วประเทศ ค่ะ กลับเข้ามาสู่ช่วงแรกของประเด็นเด็ดวันนี้ค่ะ
ครับผม
ค่ะครั้งนี้เราก็จะมาทำการแนะนำเทคนิคในการทำแท็กกันนะคะ
อืมครับผม
อ่ากับ สี่ เทคนิคที่คนทำงานแท็กควรรู้ค่ะ
ควรรู้เลยอืม
อ่า อันแรกเลยที่เราจะมานำเสนอคือเรื่องอะไรคะ
นี่ก็คือเรื่องของการเลือกสีไหม
ค่ะ
นะการเลือกสีไหมในพวกงานแท็กอะมีส่วนสำคัญเหมือนกันนะเพราะว่าสีไหมอย่างเช่นรูปที่เรากำลังดูอยู่นะฮะ
ค่ะ
ตัวลายปักและชื่อเนี่ยโอเคเราเลือกให้เขาโดดเด่นได้แต่ถ้าจะเป็นพวกรูนะฮะที่รูเป็นเหมือนลังดุมพวกนี้แนะนำให้เหมือนกับตัวพื้นหรือว่าตัว
อืม สีของหนัง
สีของหนังที่เราใช้นะครับไม่
อ่าเพื่อที่มันจะได้ไม่ไม่มาแย่งซีนกันใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับไม่งั้นมันจะกลายเป็นแบบเออมันเด่นไปหมดเนาะอาอย่างนี้แหละ
อ่า กวนสายตากันนะคะ
ถูกต้องครับผม
อ่า แล้วก็อย่างที่สองนะคะที่เราควรรู้ไว้ก็คือวิธีการเจาะรูค่ะ
ครับ เจาะรูอ๋อ
แท็กบางแบบนะคะจำเป็นที่จะต้องมีการเจาะรู
ครับ ครับผม
นะคะการเจาะรูนี้ก็คือเป็นลักษณะของการตัวเจาะตอกตะไก่นะคะ
อืม
อ่าจะเป็นตอกตะไก่ก็ได้ หรือว่าเป็นแค่การเจาะรูก็ได้ในกรณีที่มีการปักขอบเป็นทรงกลมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะเหมือน mark ตำแหน่งมาให้เราเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ อืม อือฮึ ครับ
เราก็สามารถใช้ที่เจาะรูที่เป็นหมุดประมาณห้ามิล
ห้ามิลก็คือ
ค่ะเจาะตอกก็พอ
อุปกรณ์ที่เรากำลังดูอยู่ใช่ไหมครับสีดำๆเป็นแท่งสีดำๆอ๋อ
ใช่แล้วค่ะ อ่าตอกเท่านี้ค่ะเป็นรูเล็กๆเท่านั้นพอแล้วนะคะ
ครับ
ไม่ต้องคว้านให้เป็นรูกว้างๆ เพราะว่า
อื ม
ถ้าเกิดว่าเราเอาไปล็อกกับตัวอุปกรณ์นะคะ มันอาจจะไม่ล็อกแล้วเกิดความงนเงนไม่มั่นคง
โคลงเคลงโคลงเคลงอืม
อ่า แล้วก็ทำให้อายุการใช้งานของตัวหนังอะค่ะอ่าใช้ได้ไม่นานอาจจะยืดแล้วก็เปื่อยหลุดขาด
ถูกต้องครับผม
ง่ายนะคะ อ่าแบบที่สามนะคะ วิธีที่สามที่เราควรรู้
ซึ่งจริงๆอาอันนี้ก็คือหลักการคล้ายๆเมื่อสักครู่นี้ที่ทางครูนีนี่พูดถึงก็คือการเจาะรูแต่อันนี้จะเป็นแบบแนวยาวนะครับผมเราจะใช้คัตเตอร์เนี่ยครับเอ่อตัดตรงกลางนะฮะแต่ทีนี้หลักการเหมือนกันอย่าไปตัดคว้านนะครับผมไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้นหรือสายที่เราจะกำลังจะคล้องเนี่ยอาจจะไม่ได้กว้างขนาดนั้นเราก็ไม่ต้องตัดให้เขาแบบโอ้โฮสุดทางเลย
ค่ะ ค่ะ อืม อา ถูกต้องค่ะ
อาแบบนี้นะครับผม
อย่างอันเนี้ยเราอาจจะแบบว่าใช้ร่วมกันนะคะ อ่า ทิศทางในการกรีดก็จะเป็นคนละทิศทางอ่ะอย่างเช่นตัวรองเท้าหนังของเด็กผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นกรีดข้างนะคะ
ใช่ ครับผม ถูกต้องครับ
ส่วนที่เป็นสายกระเป๋าก็จะเป็นบนล่างนะคะ
อื
ที่เราต้องกรีดค่ะ
ม
แล้วก็อย่างที่พี่วศบอกคือไม่ต้องกรีดแบบให้เป็นช่องโบเลยนะคะ
ใช่ ครับผม
อ่ะเอาแค่กรีดเส้นเดียวพอจบนะคะ
พอ นะครับผม
อ่ะอย่างที่สี่ที่เราควรทราบค่ะคือให้ระวังนะคะ
ครับ
โดยการที่ไม่ควรย่อขยายลายในกรณีที่ได้ลายปักแท็กมาแบบสำเร็จรูปนะคะ
อืม ครับ
เช่นการซื้อผ่านตัว embroidery tag dot co นะคะ
ครับผม
ก็เป็นการออกแบบมาของ
ดีไซเนอร์อืมทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ดีไซเนอร์อยู่แล้วนะคะใช่เพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้ไปปรับขยาย
อื
หรือว่าย่อไซส์นะคะ
ม
เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่พอดีกับตัวชิ้นงานที่เราจะไปใช้งานร่วมนะคะ
ชิ้นงานที่จะทำ
สิ่งที่สามารถย่อขยายได้ก็คือตัวอักษรด้านใน
อักษรชื่อนะครับ
อ่า ใช่แล้วค่ะ
อืมหรือบางลายนี่เขาจะมีตัวการ์ตูนข้างใน
อ่าถ้าเป็นการ์ตูนข้างในเนี่ยย่อขยายได้ค่ะไม่มีปัญหาเลยค่ะ
อันเนี้ย ย่อขยายได้ถูกต้องครับผมใช่เลย
อ่ะสุดท้ายค่ะ
ครับผม
เรื่องของการตัดให้คมสวย
การตัด อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคนะครับผมซึ่งหลาย
ใช่แล้วค่ะ
ๆท่านก็สอบถามมาเหมือนกันนะครับผม
ถูกต้องเดี๋ยวเรามีวิดีโอให้ชมด้วยนะคะ
เดี๋ยวให้ดูนะครับผม
ค่ะ ในการตัดหนังปกติก็แนะนำว่าไม่ไม่เกี่ยงว่ากรรไกรเล็กกรรไกรใหญ่ได้หมดนะคะ
ครับผม
แล้วก็
นี่แบบนี้
ในการตัดเนี่ยจะต้องเหลือขอบนะคะ เหลือระยะจากตัวเส้นขอบอะค่ะออกมา
ครับผม
สองถึงสาม มิลอ่ะ
นิดเดียวพอ
ตัดใช่แล้วค่ะ
นะครับผม
แล้วก็พยายามตั้งกรรไกรให้ตรงนะคะ
ครับ
ก็จะตัดได้ smooth สวยงามตามแบบเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ
อื ม นะครับผม
อ่ะ ช่วงหน้า
ครับผม
ไปชมกับกระแสเสื้อนักเรียน
โอ้ ยังมาแรงอยู่อืม
ใช่ ครั้งที่เราก็แนะนำไปแล้วนะคะ ครั้งนี้ก็จะมีประเด็นอื่นๆที่จะมาแนะนำกันในช่วงเกาะกระแสค่ะ สนใจจักรเย็บจักรปัก เชิญมาทดลองใช้ก่อนตัดสินใจซื้อ ที่ Pinn Shop ทุกสาขาทั่วประเทศ กลับมาช่วงที่สองของรายการนะคะก็คือช่วงเกาะกระแสค่ะวันนี้เราก็จะมาอยู่กันที่กระแสเรื่องเสื้อนักเรียนของไทยเหมือนเดิมนะคะ
ครับผม อืม อืม ครับผม
เราก็จะมาดูเรื่องของการปักชื่อกันบ้างจริงๆเนี่ยเรานำเสนอไปแล้วเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ
ครับ อืมอืม
อ่ะครั้งนี้เราก็จะมาพูดถึงการปักเสื้อนักเรียนว่า เอ๊ะทำไมหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมมันอยู่ในกระแสนานจังเลยอ่ะมันสวยติดใจอะไรถึงแบบ
อืมนั่นน่ะสิ ยังไงเนี่ยอา
เกิดเป็นไวรัลขึ้นมานะคะ
ครับผม
นอกจากที่จะเป็นกระแสเรื่องของซีรีส์แล้วค่ะ
ครับ
ก็มันก็จะมีความต่อเนื่องเรื่องของชุดนักเรียนฝั่งจีนนี่แหละค่ะ
อืม อือ ๆ ๆ ๆครับผม
อ่าที่ อ่าเรามีภาพให้ชมกันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ ที่อันนี้เราจะเป็นวิวัฒนาการของตัวชุดนักเรียนจีนนะคะ
อือฮึ อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง
อ่าณปัจจุบันเนี่ยเขาจะใส่แบบเป็นลักษณะของยูนิเซ็ก
ครับผม
ที่เป็นเหมือนชุดวอร์มนะคะ
ครับ
อ่าก็เหมือนกันทั้งชายทั้งหญิงค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็แบบไม่ไม่ได้มีความสวยงามนะคะ
แบบนี้ อื
มันก็
ม
เน้นในเรื่องของความกระฉับกระเฉงในการ เอ่อ ทำกิจกรรม
ที่โรงเรียนเนาะอืม
หรือว่าแบบไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เท่านั้นเอง
ครับผม น้อง ๆ ผู้หญิงเองก็รู้สึกว่าอยากจะแต่งสวย ๆ บ้างอืม
ใช
มาโรงเรียนอยากแต่งสวย
่
แต่ปรากฏว่าเหมือนผู้ชายเลย
ไม่มี <chuckles> เหมือนกันหมดเลยนะคะ
เออ เหมือนกันหมดเลยอืม
อา
เป็นอย่างงี้นะครับ ฉะนั้นกลายเป็นว่ามีนะครับ มีข่าวขึ้นมา ก็คือมี Trend ใหม่ ก็คือชุดนักเรียนไทย fever นะครับผม นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยใส่ไปถ่ายรูป
อืม
อืม นะครับ กลายเป็นว่าร้านนะครับ ร้านที่รับปักอยู่นะครับของร้าน สี่พัน นะครับผมอืมมาเลยดูสิเขาบอกว่ารับปักของนักท่องเที่ยวจีนที่เยอะมากนะครับ
อาอันนี้ตามข่าวก็จะเป็นของร้านศรีพันธ์นะคะ
ออกมาเป็นชุดนักเรียนแบบนี้เลย ชื่นชอบกันมาก แล้วก็มา มาถึงปุ๊บ ก็คือขอทำเลย
ใช่ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นในเรื่องของ
นะครับผม
เอ่อ เสื้อที่เป็นเสื้อคอบัว ถ้าเป็นนักศึก เอ่อนักเรียนหญิงนะคะ
อืม ครับผมราคาชุดละ
ค่ะ
หกร้อย บาทเลยนะ
อา
โอ้โฮนะ
อันนี้คือทั้งชุดเลยนะคะเสื้อกระโปรง
ครับผม
แล้วก็ตัวโบว์พร้อมปักค่ะ
ครับผม ซึ่งอันนี้เอาให้ดูเลยนะเราจะให้ดูเลย
อาเวลาเขาไปสั่งปักกัน
นี่ออร์เดอร์ ออร์เดอร์เขียนด้วยมือเลยแบบนี้นะครับ
อา
ก็คือเขียนเลยว่าเป็นชื่อของ เอ่อ นักท่องเที่ยวอาจจะเป็นภาษาอังกฤษก่อน
ค่ะ นักท่องเที่ยวจะเขียนให้เป็นภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็เดี๋ยวทางร้านจะช่วยสะกดเป็นภาษาไทย
อืมแล้ว
อา แต่เราจะสังเกตเห็นส่วนหนึ่งก็คือทางด้านหลังอะค่ะ
อืม ครับ
จะมีเติมเพิ่มเข้าไปด้วยอาหลังชื่อนะคะ
เฮ้ย นี่ไง
อย่างเช่น สวยที่สุด
หลี่ถิงสวยจริง
น่าอา
ๆ เฮเลนสวยมากอะไรอย่างงี้โอ้โฮ
ค่ะ อาสวยมาก ๆ นะคะ
โอ้โฮ เจ๋งเลยนะแบบนี้กลายเป็นว่าทางนักท่องเที่ยวจีนใส่ปุ๊บ แล้วแบบกลายเป็น viral ทันทีอืม
ใช่แล้ว ที่สำคัญคือพอเราเติมเหมือนแบบคำสร้อยข้างหลังไปเพิ่มเติมเนี่ยก็เหมือนชื่อสกุล
ครับผม เนาะเออ
แปะเข้าไปเหมือนคนไทยเลยค่ะ
น่ารักมาก
อา อีกส่วนหนึ่งที่นอกเหนือจากชื่อสกุลแล้วนะคะก็จะมีเรื่องของตัวย่อ
ๆ ครับผม
ชื่อโรงเรียน
ครับผม ตัวย่อนะอ๋อ
แล้วก็มี
แบบนี้
มี เอ่อ เลขประจำตัวนะคะ อันนี้ก็มาจากกระแสของหนังสิ่งเล็ก
ครับผม
ๆ ที่เรียกว่ารักค่ะ
ที่มาที่ไปก็คือมาจากหนังเรื่องนี้เหรอครับ?
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเท่าที่เราไปสืบค้นมาไปดูมาเนี่ย
ครับผม
ก็คือย่อของโรงเรียนนี้เลย เหมือนกันเป๊ะ
เป๊ะเลย ใช่ไหมครับอ๋อ
เป๊ะเลยค่ะ
I see ก็คือกลายเป็นว่าหนังเรื่องนี้คือโด่งดังที่เมืองจีนใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่ ถึงเราจะเห็นว่านานแล้ว แต่ว่าโด่งดังมากค่ะ
อ๋อ นี่ นี่ ๆแบบนี้เลย
แล้วก็เป็น viral มาแบบเรื่อย ๆ นะคะ นักแสดงเองก็จะเป็นที่รู้จักค่ะ
ไอ้หยา น่ารัก อื
อา อันนี้ก็เป็นผู้ที่ตามกระแส
ม เออ เนาะ ออกมาแล้วแบบสวยเลย
อาอันนี้ได้ทำตามกระแส อา ทุกคนถ่าย ใส่ถ่ายรูปมาก็คือสวยหมด
อืม หวานแหววเลยนะครับ
อานอกจากที่จะเป็นปักชื่อย่อโรงเรียน
อืม
อาอย่างที่เราเห็นไปช่วงแรกในใบออร์เดอร์นะคะ
ครับผม ครับผม
ก็จะมีเรื่องของ อ่า ปักเป็นคำสร้อยขึ้นมาว่าแบบอา
อืมนี่ไงครับ
สวยมาก ๆ แล้วค่อยใส่ชื่อนะคะ
ให้ดูเลยเนี่ยสวยมาก
อาหรือว่าจะเป็น
ๆจีน่า
ลักษณะของการ เอ่อ ปักเป็นภาษาไทยแล้วก็เป็นแบบชื่อผลไม้
ครับผม ชื่อผลไม้หรืออะไรก็ได้ที่โปรดปรานเนาะเออ
อ่า สถานที่ท่องเที่ยวค่ะ อาหารโปรด อาหารไทยที่โปรดเนี้ยค่ะ
อืม
ก็สามารถที่จะปักขึ้นมาแล้วก็เป็นกระแสได้ทั้งหมดค่ะ
โอ้โฮ ไม่น่าเชื่อเนาะ แบบชุดนักเรียนไทยกลายเป็นโด่งดังในประเทศจีนเลยนะครับผม
อ่าใช่แล้วค่ะ
สุดยอดเลย
อ้าว
ครับผม
ช่วงหน้าเหมือนเดิมค่ะ
ครับ
พบกับตัวจริงเสียงจริงนะคะ
อา
ที่จะมาช่วยแชร์ประสบการณ์ของงานปักให้ค่ะ กับช่วงสัมภาษณ์ตัวจริงค่ะ
ครับผม
สนใจจักรเย็บจักรปัก เชิญมาทดลองใช้ก่อนตัดสินใจซื้อ ที่ Pinn Shop ทุกสาขาทั่วประเทศ
เริ่มอัดนะครับ สาม สอง หนึ่ง เริ่มครับ
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สามของรายการนะคะก็คือช่วงสัมภาษณ์ตัวจริงค่ะ
ครับผม
วันนี้เราก็มาพบกับตัวจริงเสียงจริงอีกหนึ่งท่านนะคะ
อืมครับผม
คือคุณพรณัฐนะคะ
อ๋อ ครับผม
นิรัตรสกุล หรือว่าเรียกว่าคุณต่ายนั่นเองนะคะ
อ๋อ อา
ซึ่งเป็นผู้ใช้งานจักรปักจริงด้วยค่ะ
ครับผม
อ่ะ เดี๋ยวขอเชิญคุณต่ายค่ะ
ได้เลยครับ เชิญคุณต่ายนะครับ คุณต่ายครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัส โอ้โฮ ภาพเสียงชัดไหมครับผม
ค่ะได้ยินชัดค่ะ
อา นะครับ คุณต่ายมาแล้วนะครับผม
ค่ะ อันดับแรกเลยอาจจะต้องขอให้คุณต่ายช่วยแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ครับผม
ค่ะได้ค่ะต่ายนะคะเจ้าของแบรนด์ Rabbit Sewing ค่ะ
โอ้โอเค คุณต่ายเข้ามาสู่วงการงานปักได้ยังไงอะคะ
เอ่อก็คือเป็นคนชอบงานเย็บปักถักร้อยอยู่แล้วค่ะแล้วทีนี้ก็เลยอยากจะหางานอดิเรกทำเสริมก็เลยเอ่อไปเห็นจักรปักแล้วบอกว่าอยากลองมาปักชื่อนักเรียนนะคะค่ะทีนี้ก็เลยได้ติดต่อขอทดลองจักรปักกับที่สาขาสามย่านค่ะปรากฏเข้าไปแล้วประทับใจมากแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะจักรปักเนี่ยมันทำอะไรได้มากกว่าที่เราคิดตอนแรกว่าจะมาปักเสื้อนักเรียนอย่างเดียวค่ะ
อ๋อแปลว่าแรงบันดาลใจแรกคือเริ่มจากอยากปักเสื้อนักเรียนก่อน
อ๋อ อืม
ค่ะใช่ค่ะ
อา
ค่ะ
จะผมจะบอกว่า
อ่า
ผมรู้จักทางคุณต่ายหรือน้องต่ายเนี่ยเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว
ค่ะ
เป็นลูกค้า
อ๋อ
<chuckles> เออ เราเจอกันค่อนข้างบ่อย แล้วตอนนั้นน่ะผมจำได้ทางคุณต่ายเนี่ยรู้สึกเริ่มแรก
ค่ะ
ก็คือเย็บเสื้อผ้าขายใช่ไหมครับ?
ใช่ใช่ค่ะก็คือมีไม่ไม่เชิงขายค่ะคือแบบว่าไปเรียนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนเรียนเสริมอาอาอาชีพเสริมอะค่ะค่ะแล้วก็มีตัดใส่เองบ้างอะไรบ้างเนี้ยค่ะด้วยความที่ว่าอย่างที่บอกชอบงานเย็บปักถักร้อยอยู่แล้วค่ะ
เย็บเสื้อผ้าขาย อ๋อ ใช่แล้วก็เลยมาที่
ค่ะ
เอ่อ ร้าน Pinn Shop เนี่ย
ค่ะ
มาดู ผมจำได้ว่ามาดูจักรปักที่เป็นทั้งปักและทั้งเย็บด้วย ถูกต้องไหมครับ?
อ่าใช่ใช่ค่ะ
<chuckles> ใช่ ถูกต้อง ก็เลยมานั่งดูว่า เฮ้ย โอ้โฮ จักรปักจริง ๆ ทำได้หลายอย่างมากนะครับผม
อืม ค่ะ อ่าทีนี้พอหลังจากได้แบบมาทดลองจริงแล้วใช่ไหมคะก็ กลับไปตัดสินใจอีกค่ะจนเลือกสรรจักรได้เรียบร้อยแล้วอ่ะคุณต่ายเลือกตอนนั้นเนี่ยเป็นจักรรุ่นไหนยังไงคะ
อืม
ค่ะเอ่อตัดสินใจเลือกรุ่น เอ็น วี แปดร้อย อี ค่ะค่ะเอ่อเป็นรุ่นที่ประมาณว่ากลางๆแล้วก็สามารถทำงานได้เยอะค่ะได้ได้หลากหลายงานแล้วก็มีกระดุมที่ใหญ่ที่สามารถทำงานชิ้นใหญ่ได้ด้วยค่ะแล้วก็อยู่ในราคาที่เอ่อสามารถเอ่อซื้อซื้อได้อะค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ไม่แพงจนเกินไป
อืม ค่ะเอ๊ะคุณต่ายซื้อจักรเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่คะกี่ปีมาแล้วเอ่ย
เอ่อซื้อตรงตอนช่วงปีใหม่ค่ะปีหกสามพอดีเลยค่ะ
อ๋อก่อนโควิดไปหน่อย
อ๋อปี ก่อนโควิดด้วย
อ่า
ใช่
นะครับผมอืม
ใช่ใช่ค่ะโควิดค่ะ
อ่าก็เลยแบบว่าพอได้จับมาเสร็จปุ๊บเหมือนจะเห็นคุณต่ายแบบได้เริ่มทำงานแล้วด้วยค่ะเลยอยากทราบว่างานแรกที่ขายได้เนี่ยเป็นงานอะไรคะ
ค่ะชิ้นแรกที่ขายได้เลยนะคะก็จะเป็น Key Cover ค่ะเป็นลายปักที่มากับในตัวโปรแกรมเอ่อของคินนะคะ
อ๋อ
อืมค่ะ อันนั้นคือเป็นอันแรกเลยค่ะแล้วถัดมานี่คือนอกจากเอ่อเป็นตัว Key Cover นะคะแล้วก็มีสินค้าอะไรที่ค่อยๆออกมาเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ค่ะนอกจาก Key Cover แล้วแล้วก็จะตามมาด้วยพวงกุญแจค่ะค่ะอันตัวนี้คือเป็นตัวหลักๆแล้วก็เป็นตัวที่ขายเอ่อขายได้เยอะค่ะเป็นสินค้าสินค้าที่ขายดีค่ะคือประเภทพวงกุญแจ
อ๋อเป็นพวงกุญแจแบบแท็กป้ายชื่อใช่ไหมคะ
อ๋อ
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
อ๋อเพราะว่าอันเนี้ย
เป็นป้ายชื่อ
เพราะอันนี้เคยเห็นคุณต่าย
เป็นป้ายชื่อ
โพสต์ค่ะ
ป้ายชื่อใช่ไหมครับผม?
ใช่ค่ะแล้วก็มีลายการ์ตูนน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยค่ะสำหรับน้องๆเด็กๆนักเรียน
อือฮึ อืม โอ้โฮ ดีเลยนะ ผมเห็นงานของคุณต่ายนี่ดี ๆ ทั้งนั้นเลยนะงานเนี้ยบ
ใช่
งานดีขายดีด้วย
แล้วก็ ส่วนใหญ่ที่เห็นคุณต่ายทำเนี่ยจะเป็นลักษณะของงานประเภทงานหนังอ่าใช่ไหมคะเดี๋ยวเป็นลักษณะของงานหนังเป็นหลัก
ใช่ ใช่ค่ะงานหนังเป็นหลักค่ะ
โอเคค่ะอ่ะปัจจุบันเนี่ยค่ะที่ได้รับงานปักไปอะค่ะเหมือนว่าอ่าอยากจะทราบว่าแบบณปัจจุบันนี้กับแต่ก่อนที่เราตอนที่เราเริ่มปักอะค่ะมันงานที่เราทำเนี่ยค่ะมีความแตกต่างมากขึ้นไหมเพราะว่าเอาจากตอนแรกเลยคุณต่ายอยากจะปักเสื้อนักเรียนก่อนใช่ไหมคะแต่ว่าพอเริ่มทำงานแรกก็เหมือนจะยังไม่ใช่เสื้อนักเรียนเลยแต่ว่ากลายเป็นตัว
อืม
key cover
ครับ
อ่าเป็น key cover ของ autosewing ที่แบบได้ทำไปก่อน แล้วก็มาเริ่มตัวแท็กเป็นอันที่สองค่ะ เล่ามาเนี่ยยังไม่ได้ยินเสื้อนักเรียนเลยอ่า
<chuckles> ใช่
จนตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงณปัจจุบันเนี้ยค่ะอ่ามีวิวัฒนาการของงานที่เราออกมาตอบสนองลูกค้าค่ะ มันเหมือนหรือว่าต่างกันยังไงคะ
ค่ะอย่างที่พี่ดีบอกนะคะว่าคือตอนแรกจุดประสงค์เนี่ยต่ายก็อยากปักเสื้อนักเรียนค่ะแต่จนตั้งแต่ได้จักรมาถึงตอนนี้ยังไม่ได้รับงานเสื้อนักเรียนเลยค่ะก็จะไปเน้นเป็นงานหนังเป็นพวงกุญแจมากกว่าค่ะแล้วก็ งานจากที่รับตอนแรกถึงตอนนี้เนี่ยก็ มีการเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยค่ะเช่นจากพวงกุญแจพอมายุคยุคโควิดปุ๊บเราก็จะมีสายคล้องแมสต่างๆปักชื่อนักเรียนอย่างเงี้ยค่ะค่ะแล้วก็ตามมาด้วยเอ่อช่วงที่ฮิตๆเช่นแท็กป้ายชื่อรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยค่ะแต่ว่าก็ยังเป็นงานปักหนังอยู่เหมือนเดิม
อ๋อจนถึงตอนเนี้ยคุณต่ายได้รับงานที่เป็นปักเสื้อนักเรียนบ้างหรือยังคะ
ยังไม่เคยรับสักตัวเลยค่ะ
<chuckles> คือตั้งใจจะรับปักเสื้อนักเรียน
อ่า
อ๋อ
ที่อันเนี้ยที่สอบถามไปนะคะเพื่อที่จะได้แบบอ่าให้เพื่อนๆที่ได้เห็นคลิปเนี้ยอ่าเข้าใจว่าจริงๆเราอาจจะแบบมีเป้าไว้ว่าอยากทำแค่นี้
ครับ
อ่ะอยากทำแค่หนึ่งอย่างแต่ว่าในทางปฏิบัติที่เราได้จับมาแล้วได้โปรแกรมมาแล้วเนี่ย
ครับ
เราอาจจะต่อยอดไปอีกหลายๆอย่างได้
อืม ใช่
โดยที่เราไม่ได้แบบมุ่งเน้นทางนั้นอ่า
ครับ เพราะว่า เพราะว่าปักชื่อนักเรียนเนี่ยมันจะเป็นแค่ช่วง
อีก
ช่วงเดียว ใช่ไหมครับผม
ใช่
แต่
แท็กเหมือนจะแบบเรื่อยๆเลย
ตลอดปีเลย อย่างที่คุณต่ายทำเนาะอืม
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ คืนทุนล่ะคะอยาก
เพราะว่า
เออ ใช่ ๆ อันนี้น่าสนใจครับ
ค่ะจากคุณจ่ายคืนหรือยังจ๊ะ
ค่ะก็หลังจาก ค่ะหลังจากที่ต่ายได้จากมาช่วงปีหกสามนะคะแล้วก็เอ่อประมาณปีกว่าก็สามารถคืนทุนจักรได้แล้วค่ะ
อ่าต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าคุณต่ายไม่ได้ทำเฉพาะงานปักอย่างเดียวใช่ไหมคะตอนที่เพิ่งซื้อจักรเนี่ยจะเป็นแบบมีงานประจำด้วยอันนี้อยากให้คุณต่ายช่วยแชร์นิดนึงค่ะ
อืม อืม ครับผม
ใช่ค่ะก็คือช่วงนั้นน่ะต่ายทำงานประจำอยู่ค่ะแล้วก็อยากหางานอดิเรกเสริมหารายได้เสริมค่ะก็เลยสนใจแล้วก็มาซื้อจักรปักแล้วก็เอ่ออาจจะทำช่วงตอนเย็นหลังเลิกงานแล้วก็ทำเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะเป็นรายได้เสริม
อื
อืม
ม ดีเนาะ ทำควบคู่กันไปอืม
พอ อ่าพอมีเสริมมาเรียบร้อยแล้วก็คือเหมือนได้ยินว่าคุณต่ายก็ได้ลาออกจากงานประจำด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ อ่าใช่ค่ะคือเอ่อลาออกจากงานประจำมาช่วยแฟนทำธุรกิจส่วนตัวค่ะแล้วก็ยังทำงานปักเป็นงานเสริมอยู่ค่ะก็หารายได้เสริมควบคู่กันไป
อืมโอเคค่ะก็ถือว่าใน scope ของการคืนทุนของแต่ละท่านเนี่ยอาจจะได้ไม่เท่ากันอ่ะ
ครับผม
อย่างเอ่อสองท่านแรกที่เราเคยสัมภาษณ์ไปเนี่ยก็คืนทุนแบบเร็วเลย
อืมใช่
แบบหนึ่งเดือนได้เลยหรือว่าในระยะแบบสั้นนะคะแต่อันเนี้ยเป็นเคสที่คุณต่ายแบบมีงานหลายอย่างค่ะ
ครับ หลายอย่างใช่ครับ
ช่วยงานทั้งแฟนด้วยแล้วก็ทำเอ่องานประจำตัวเองด้วยแล้วก็รับจ็อบตรงนี้ด้วยอ่า
ถูกต้อง อื
อีกอันนึงเนี่ยเพื่อนๆหลายท่านน่าจะสนใจค่ะก็คือช่องทางการขายของคุณต่ายอะค่ะอ่ะเนื่องจากว่าทำหลายอย่างเลยค่ะช่องทางการขายของคุณต่ายที่ทำเกี่ยวกับงานปักเนี่ยเอ่อไม่ทราบว่ามีช่องทางไหนบ้างที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆคะหรือว่าช่องทางของคุณต่ายที่จะแชร์ให้เพื่อนๆฟังก็ได้ค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะจากการเริ่มต้นในการขายเลยนะคะแรกๆก็จะเป็นกลุ่มเพื่อนในที่ทำงานก่อนค่ะต่อมาก็จะเป็นพอเรามีผลงานเนี่ยเราก็สามารถไปโพสต์ออนไลน์ขายได้ค่ะแล้วก็เพิ่มช่องทางในการขายทางออนไลน์เพราะว่าทางฝ่ายไม่มีหน้าร้านเลยขายออนไลน์อย่างเดียวพอเราโพสต์ผลงานเพื่อนๆเห็นผลงานปุ๊บก็สนใจเข้ามาสั่งซื้อกันค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ของต่ายมีส่วนใหญ่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายค่ะซึ่งพอลูกค้าเรามาสั่งเนี่ยแล้วเราก็เหมือนกับว่าลูกค้าเนี่ยเออเอาไปให้กลุ่มผู้ปกครองด้วยกันดูเพื่อนด้วยกันดูปุ๊บแล้วเขาสนใจมาสั่งก็เลยกลายเป็นว่าลูกค้าของต่ายกลายเป็นตัวแทนมาสั่งต่อจากต่ายเพื่อไปจำหน่ายอีกทีนึง
โอ้โฮ
โอ้เป็นระบบเครือข่ายเลย
เออ มี มีระบบตัวแทนแล้วเหรอครับเนี่ย โอ้โฮ สุดยอด
นี้เพิ่งเคยได้ยินนะคะ
เออ เฮ้ย ดีมาก
ว่า เอ๊ะเราทำงานปักเนี่ยมีแบบเป็นระบบตัวแทนรับแล้วไปส่งต่อหรือว่ารับแล้วไปขายต่อทำให้เราแบบมีวอลุ่มในการขายมากขึ้นด้วย
ส่งต่อเออ น่าสนใจมาก ๆ บางครั้งเนี่ยทางคุณต่ายเนี่ย ด้วย ด้วยที่ว่าเขาทำงานหลายอย่าง
ค่ะ
เหมือนมีฝ่ายขายของตัวเอง <laughs>
อ่า เหมือนมีดีลขายของของตัวเอง
เออดีมากเลยครับเยี่ยม
ดี
เยี่ยมมาก ๆ เลยครับผม
อ่ะสุดท้ายค่ะเนื่องจากคุณต่ายทำงานที่เอ่อเป็นเทคนิคงานปักค่อนข้างหลายอย่างแต่ว่าที่เห็นเลยก็คือจะเน้นเรื่องของงานแท็กที่แบบได้ระยะยาวหน่อยแล้วก็ทำจำนวนค่อนข้างเยอะนะคะอ่าอยากให้คุณต่ายช่วยแนะนำเพื่อนๆหน่อยค่ะที่สนใจอยากจะทำเหมือนกันเนี่ยว่าเอ่อการเลือกหนังหรือว่าการตัด
ครับ อืม ครับ
อ่ะบางคนเนี่ยใช้ตัดแล้วเอ้ยทำไมตัดแล้วไม่สวยอย่างเงี้ยค่ะคุณต่ายแบบมีทริคในการแนะนำบ้างไหมคะ
อืม
ค่ะสำหรับการเลือกหนังนะคะของต่ายเนี่ยจะเลือกหนังที่ความหนาประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลนะคะไม่บางหรือไม่หนาเกินจากนี้เพราะว่าถ้าบางเนี่ยอย่างบางท่านเห็นว่าปักแล้วย่นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สองถ้าเกิดเลือกหนาเกินไปเนี่ยก็อาจจะปักแล้วทำให้ด้ายจมไม่สวยค่ะแล้วก็ส่วนการตัดเนี่ยการตัดก็มันอาจจะแล้วแต่เทคนิคบางคนนะคะแต่ว่าต่ายใช้กรรไกรที่ไม่คมมากนะคะเพื่อที่จะได้บังคับในการโค้งตัดหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าคมมากบางทีมันแบบว่ามันเลยไปอย่างเงี้ยค่ะค่ะแล้วก็ส่วนที่เป็นมุมเล็กเล็กน้อยเนี่ยก็สามารถใช้กรรไกรเล็กๆเนี่ยเก็บมุมได้ค่ะค่ะก็จะทำให้การตัดขอบสวยงามขึ้น
มันไถไป
โอ้โฮเป็นเทคนิคที่น่าสนใจนะ
โอ้ยดีเลยใช่แล้วค่ะ
ใช้แล้วปกติเราต้องการกรรไกรที่คม อันนี้คือไม่ต้องคม
ใช่
มาก <chuckles>
ใช่เพราะว่า
เออ
นี้ต้องแล้วแต่ความถนัดด้วยเพราะว่ามีหลายๆท่านก็จะแบบถนัดกรรไกรใหญ่
ถนัดอืม ครับ
บางท่านก็ถนัดกรรไกรเล็ก
กรรไกรเล็กอืม
อ่า แต่จริงๆอ่ะถ้ามีทั้งสองขนาดติดไว้ที่บ้านแล้วก็เลือกใช้เอ่อตามลักษณะงานก็จะได้ดีขึ้นนะคะอ่ะท้ายนี้นะคะก็อยากจะให้คุณต่ายฝากร้านกันสักหน่อยค่ะ
ครับผม
ค่ะขอฝากร้านนะคะแบรนด์ Rabbit Sewing นะคะเอ่อสามารถดูได้ที่ทางเพจ Facebook Rabbit Sewing ของขวัญของชำร่วยนะคะหรือว่าเพื่อนๆพิมพ์เข้าไปในช่องค้นหาพิมพ์ Hashtag Rabbit Sewing นะคะแล้วก็จะเจอผลงานต่ายขึ้นมามากมายเลยค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยนะครับท่านที่สนใจก็สามารถติดต่อทัก inbox ได้เลยใช่ไหมครับผม
ได้ค่ะท่านที่สนใจจะสั่งสินค้าของขวัญของชำร่วยเอ่องานป้ายพวงกุญแจงานแท็กต่างๆก็ทัก inbox มาได้เลยค่ะ
เยี่ยมเลยครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณคุณต่ายมากเลยค่ะ จากข้อมูลที่คุณต่ายแชร์มานะคะ ท่านไหนที่สนใจแล้วก็ยังไม่มีจักร
ครับ อืม
ไม่มีโปรแกรม
อืม
ไม่ไม่เคยใช้งานเลยแต่ว่าสนใจงานปักนะคะ
ครับ
อยากที่จะทำงานแบบของคุณต่ายบ้างนะคะ อยากเปิดเป็นระบบเครือข่ายแบบคุณต่ายบ้าง อ่ะก็สามารถที่จะเข้าไปดูที่ Pinn Shop ได้ทุกสาขานะคะ หรือว่าสนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม
ครับผม
ก็สามารถสอบถามผ่านแอดมินได้ทั้งเพจของ Pinn Shop เอง แล้วก็ใต้โพสต์ใน YouTube นี้เลยนะคะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณต่ายมากๆเลยนะคะ
ขอบพระคุณมากเลยครับผม
ที่ มาช่วยแชร์
<chuckles>
ประสบการณ์นะคะงานปักให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้รับฟังค่ะ
ใช่
วันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะคะ
ครับผม
พบกันใหม่ เสาร์ถัดไปนะคะ
อืม ถูกต้องครับ
อ่าวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สนใจจักรเย็บจักรปัก เชิญมาทดลองใช้ก่อนตัดสินใจซื้อ ที่ Pinn Shop ทุกสาขาทั่วประเทศ